คริสเตียโน โรนัลโดทำ2ประตูช่วยให้โปรตุเกสเปิดบ้านเอาชนะลักเซมเบิร์ก 6-0 ในยูโร 2024 รอบคัดเลือกโรนัลโดได้บอลเร็วก่อนที่จะได้ประตูเพิ่มเติมจากโจฟลิก และแบร์นาโด ซิลวา ซินวาโด ซิลวา ทำให้เป็น 3-0 ภายใน 18 นาที ในขณะที่โรนัลโดทำเพิ่มอีกหลังจากผ่านไปครึ่งชั่วโมง ประตูในครึ่งหลังจากตัวสำรองอย่างโอตาวิโอและราฟาเอล เลอา ทำให้โปรตุเกสได้รับชัยชนะอีกครั้งหลังจากที่พวกเขาเอาชนะลิกเตนสไตน์ 4-0 เพื่อเริ่มต้นแคมเปญรอบคัดเลือก และการกุมบังเหียนของหัวหน้าโค้ชคนใหม่ โรแบร์โต มาร์ติเนส พวกเขารั้งตำแหน่งจ่าฝูงของกลุ่ม J หลังจากผ่านไป 2 เกม โดยนำหน้าสโลวาเกียอยู่ 2 แต้ม ในอันดับที่ 2 หลังจากเอาชนะบอสเนีย เฮอร์เซโกวีนาความได้เปรียบเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าใน 6 นาทีต่อมา เนื่องจากคราวนี้บอลของซิลวาจากทางขวาผงกห่วมแอนโทนี โมริส ผู้รักษาประตูลักเซมเบิร์ก และโจฟลิกเข้ามุมตาข่ายซินวาส่งบอลยาวจากโจพาลีนาเพื่อโหม่งในลูกที่ 3 ขณะที่โรนัลโดคว้าลูกที่ 2 และลูกที่ 4 ของโปรตุเกส ในนาทีที่ 31 เมื่อเฟร์นันเดสจ่ายบอลให้เขาเข้าประตูโดยกองหน้าอันนาเซอร์วางเท้าซ้ายยิงต่ำไปทางขวาของมอริส โปรตุเกสมีอีกครั้งในนาทีที่ 77 เมื่อเลโอและโอตาวิโอรวมกันโดยฝ่ายหลังมุ่งหน้ากลับบ้านด้วยการข้ามของผู้โจมตีมิลานจากทางซ้ายเลโอเห็นจุดโทษในช่วงท้ายที่มอริสเซฟไว้ได้หลังจาก เอาชนะได้ด้วยตัวเองแต่ชดเชยได้ไม่นานหลังจากนั้น เมื่อเขาวิ่งเข้าด้านในจากด้านซ้ายจบลงด้วยการจบสกอร์ที่สงบ